รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับศูนย์หนึ่งใจช่วยเหลือเกษตรกรมูลนิธิ Miracle of Life เสนอรายการ เกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลานปราจีนบุรี
บูสคอปแตกได้มาตรฐานระดับโลก
หุยเล่เล่หุยรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณ
บริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัด สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนค่ะ พบกับชัดเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ กับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความรู้เกี่ยวกับงานด้านการเกษตร งานด้านอาสาและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ และในช่วงนี้ค่ะ ที่สถานการณ์โควิด -19 กำลังแพร่ระบาดอยู่นะคะ ทางผู้ประกอบการหลายรายค่ะจำเป็นต้องลดค่าใช้จ่ายโดยการเลิกจ้างพนักงาน ซึ่งทางรายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนของเราเล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้ค่ะ อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการสนับสนุนชี้ช่องทางทำมาหากินให้กับประชาชน ให้หันมาทำธุรกิจขนาดเล็ก อย่างการทำการเกษตรที่ใช้ต้นทุนไม่มาก สามารถทำได้ง่าย ๆ ค่ะ วันนี้เราจึงขอนำเสนอเรื่องของการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าสีทอง เพื่อเป็นทางเลือกให้เกษตรกรที่สนใจในธุรกิจนี้ รวมถึงช่องทางในการจัดจำหน่ายด้วยค่ะ ซึ่งที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ก็ได้มีโครงการนะคะที่เปิดให้กับพี่น้องประชาชนและเกษตรกรที่สนใจในการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าสีทอง ได้เข้าไปศึกษาหาข้อมูลกันได้ที่ฟาร์มถั่งเช่าสิงโกค่ะ จะเป็นยังไงเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ เพราะในเห็ดถั่งเช่าสีทองมีคุณสมบัติช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ช่วยกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวหน่วยเพชฌฆาต Natural Killer Cell ที่มีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อไวรัส ปัจจุบันมีการเพาะเลี้ยงเนื่องจากมีความต้องการมากค่ะ
ก็เริ่มจากการที่คุณอามินานะคะและคุณกฤษกรนะคะติโลกวิชัยนะคะมีความสนใจเรื่องของสมุนไพรเห็ดที่เป็นยานะคะเพราะท่านทราบถึงสรรพคุณของเห็ดชนิดนี้นะคะและที่สำคัญนะคะถั่งเช่าชนิดนี้นะคะหาแท้ๆได้ยากในปัจจุบันนะคะท่านเลยได้มอบหมายให้คุณวิโรจน์รัตติโลกวิชัยนะคะซึ่งเป็นหลานชายนะคะได้ทำการศึกษาเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าสีทองอะค่ะว่าจะสามารถเพาะเลี้ยงในบ้านเราได้ไหมเพราะปกติแล้วเห็ดชนิดนี้จะขึ้นในประเทศที่เป็นเมืองหนาวค่ะหลังจากที่ ได้ทำการทดลองและเพาะเลี้ยงถั่งเช่ามาสักระยะหนึ่งนะคะ ก็ทำให้ทราบว่าถั่งเช่าสามารถเพาะเลี้ยงในบ้านเราได้นะคะ แต่ว่าจะต้องมีการควบคุมระบบปิดอะค่ะ มีการควบคุมอุณหภูมิแสงสว่างแล้วก็ความชื้นด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ จะต้องมีการควบคุมในเรื่องของการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ด้วยค่ะ หลังจากที่ได้ทำการเพาะเลี้ยงสำเร็จนะคะ ที่คุณอาท่านได้ตั้งใจไว้แล้วว่าจะ เพาะให้กับคนในครอบครัวทานเพื่อบำรุงร่างกายแล้วเนี่ยนะคะ ท่านก็มีแนวคิดที่จะขยายกำลังการผลิตถั่งเช่า แล้วก็แปรรูปผลิตภัณฑ์ถั่งเช่านะคะ เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าและต่อยอดทางธุรกิจถั่งเช่าขึ้นค่ะ ท่านก็เลยอยากให้เกษตรกรนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็สามารถเข้าถึงถั่งเช่าได้ และก็ได้ถั่งเช่าที่มีคุณภาพที่ดีจากฟาร์มเราด้วยอะค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ฟาร์มเราเนี่ยก็มีการเปิดให้กับเกษตรกรและผู้ที่สนใจได้เข้ามาเยี่ยมชมและศึกษาดูงานที่ฟาร์มเรา รวมทั้งถ้าเกษตรกรท่านใดที่อยากสร้างเป็นอาชีพนะคะ เราก็มีการฝึกอบรมการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าให้ฟรีอีกด้วยค่ะ
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้สรรพคุณของถั่งเช่าสีทองเป็นที่รู้จักในทางการแพทย์ คือสารคอไดเซปิน ซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ที่มีเฉพาะในเห็ดตระกูลถั่งเช่าเท่านั้นค่ะ
ประโยชน์ของถั่งเช่านะคะ เนื่องจากถั่งเช่านะคะ มีสารสำคัญต่างๆ รวมไปถึงวิตามินและแร่ธาตุเยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งสารสำคัญในถั่งเช่านะคะ หลักๆก็คือสารคอไดเซปินนะคะ แล้วก็สารอะดีโนซีนค่ะ ประโยชน์ข้อแรกเลยนะคะ คือข้อ1นะคะ ช่วยในเรื่องของกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดค่ะ ทำให้เลือดลมเนี่ยไหลเวียนได้ดีนะคะ ข้อที่2ก็คือช่วยบำรุงอวัยวะภายในค่ะ เช่นปอดตับไตและหัวใจนะคะ ข้อที่3ก็คือจะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้นะคะ โรคหอบหืด แล้วก็โรคที่เกี่ยวกับปอดนะคะ ข้อที่4เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเสริมการนอนหลับช่วยคลายความเครียดได้ดีนะคะ ข้อที่5เนี่ยก็คือจะช่วยในเรื่องของการ ควบคุมน้ำตาลในเลือดนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือข้อที่6นะคะ เนื่องจากในถั่งเช่ามีสารแอนตี้ออกซิแดนต์นะคะ จะช่วยในเรื่องของการชะลอวัยได้ด้วยค่ะ
ช่วงหน้าเราเข้าไปดูห้องเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่ากันดีกว่าค่ะ ว่าจะมีเยอะขนาดไหน พักสักครู่ค่ะ สัมผัสบรรยากาศสุดโรแมนติก และชมสถาปัตยกรรมสุดคลาสสิกสไตล์อิตาลี ด้วยแรงบันดาลใจมาจากเมืองเวโรนาประเทศอิตาลี ต้นกำเนิดนวนิยายโรมิโอแอนด์จูเลียตอันเลื่องชื่อของโลก ต้นกำเนิดดินแดนแห่งรักในเมืองไทย เดอะเวโรนาแอททับลาน อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี เที่ยวเมืองไทยก็เหมือนได้ไปอิตาลี เดอะเวโรนาแอททับลาน ดินแดนแห่งรัก อาณาจักรแห่งการพักผ่อน
รุ่งพรุ่งนี้เพื่อชีวิตรุ่งอรุณ ไรนาสวนมีวันดีที่นี้เสมอ ถ้าใจไม่ท้อต้องผ่านได้สิเพื่อนเกลอหุยเล่เล่หุยรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณ
ในวันที่สถานการณ์โควิด-19 กำลังระบาด เราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อน โควิด-19 ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สามารถตรวจเองได้ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
Live an excellent life.
ประชาชนชาวไทยซึ่งเป็นเจ้าของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จะอยู่เคียงข้างกับประชาชนตลอดไป
ภูมิใจกับความรู้ของคนไทย ภาคภูมิใจในความรู้คู่แผ่นดิน สร้างองค์ความรู้เพื่อทำกิน ตามรอยปรมินทร์ภูมิพล วิทยาลัยบูรณาการศาสตร์สร้างเพลงปราชญ์คิดอ่านเขียนยินยนต์ ผสมผสานวิชาเพื่อปวงชน เด่นดลรังสรรค์งานเพื่อชาติไทย ให้น้ำมีปลาให้น้ำมีข้าวมีขาดเขาคงเป็นยาพึงทำไป ฝนพรังให้เป็นเข็มทั่วไกลไกล ทำโรงไทยซับในดินสินในนา วิทยาลัยบูรณาการศาสตร์ผลิตนักปราชญ์นักคิดและผู้นำ เพื่อสรรสร้างความรู้คุณธรรม อุดมล้ำนำประเทศยังยืนยง ภูมิใจกับความรู้ของคนไทย ภาคภูมิใจในความรู้คู่แผ่นดิน สร้างองค์ความรู้เพื่อทำกิน ตามรอยปรมินทร์ภูมิพล วิทยาลัยบูรณาการศา สตร์สร้างแปลงปราชญ์คิดอ่านเขียนยินยนต์ ผสมผสานวิชาเพื่อปวงชน เด่นดนรังสรรค์งานเพื่อชาติไทย ให้น้ำมีปลาให้น้ำมีข้าว มิอาจเขลาคมเป็นยาพึงทำไป ฝนทางให้เป็นเข็มทั่วไกลไกล ทำรองไทยซับในดินสิ้นในน้ำวิทยาลัยบูรณาการศาสตร์ผลิตนักปราชญ์ผลิตนักคิดและผู้นำ เพื่อสรรสร้างความรู้คุณธรรม อุดมล้ำลึกประเทศยั่งยง วิทยาลัยบูรณาการศาสตร์สร้างเป็นปราชญ์คิดอ่านเขียนยินยนต์ ผสมผสานวิชาเพื่อปวงชน เด่นดนรังสรรค์งานเพื่อชาติไทย
ขอเชิญชวนเข้ามาที่มหาวิทยาลัยและใช้ประโยชน์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่ทุกท่านจะต้องภาคภูมิใจ เรียนเชิญนะครับ
รุ่งพรุ่งนี้เพื่อชีวิตรุ่งอรุณไรนาสวนมีวันดีที่นี้เสมอ ถ้าใจไม่ท้อต้องผ่านได้สิเพื่อนเกลอหุยเล่เล่หุยรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณ
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลานปราจีนบุรี
BlueScope Zacs ได้มาตรฐานระดับโลก
หุยเล่เล่หุยรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณ
บริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัด มาถึงช่วงนี้ค่ะ เราจะได้เห็นหน้าตาของเห็ดถั่งเช่าสีทอง รวมไปถึงขั้นตอนในการเพาะเลี้ยงแบบเต็มๆเลยค่ะ ว่ามีความยากง่ายยังไงนะคะ และที่สำคัญถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใด อยากจะเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าสีทองบ้าง จะต้องทำอย่างไรบ้าง ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ เห็ดถั่งเช่าสีทองจะมีสีเหลืองทองหรือสีเหลืองอมส้มไปจนถึงสีส้ม นอกจากคอไดเซปินแล้ว ถั่งเช่าสีทองยังมีสรรพคุณที่สำคัญอื่นๆ ได้แก่ พอลีแซคคารายด์ เออร์กอสเตอรอล คอไดเซปิก acid และมีราคาไม่แพง ปลูกในห้องควบคุม จึงสามารถควบคุมคุณภาพและสรรพคุณของถั่งเช่าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้รับการตรวจสอบคุณภาพการผลิต มั่นใจได้ว่ามีสารออกฤทธิ์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ไม่มีสารปนเปื้อน เนื่องจากปลูกในห้องควบคุมค่ะ รสชาติเหมือนเห็ดแห้งรับประทานง่าย แตกต่างจากถั่งเช่าทิเบตแท้ที่เกิดเองตามธรรมชาติ มีราคาสูงมากถึงกิโลกรัมละ 2-3 ล้านบาท ไม่สามารถควบคุมคุณภาพได้ เพราะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เกิดจากตัวหนอน ผู้ที่เป็นมังสวิรัติรับประทานไม่ได้ ไม่สามารถรู้ได้ว่ามีสารออกฤทธิ์หรือไม่ เพราะเกิดเองตามธรรมชาติ อาจมีสารปนเปื้อนขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม มีความคาวของหนอนด้วยค่ะ
ในการเพาะเลี้ยงถั่งเช่าสีทองจริงๆเพาะเลี้ยงไม่ยากนะคะ แต่ว่าเราจะต้องใส่ใจในทุกๆขั้นตอนการผลิตอะค่ะ เพราะว่าในแต่ละขั้นตอนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดการปนเปื้อนของเชื้ออื่นได้สูงค่ะ อย่างเช่นในขั้นตอนการเทหัวเชื้อเนี่ยค่ะ เราก็ต้องทำในตู้ปลอดเชื้อค่ะ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนจากเชื้อภายนอกนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งในขั้นตอนการเตรียมอาหารเลี้ยงเชื้อค่ะ เราจะต้องใช้หม้อนึ่งแรงดันสูงอะค่ะเพื่อป้องกันการปนเปื้อนที่ปนมากับอาหารเพาะเลี้ยงอะค่ะ ถั่งเช่าสีทองนะคะ หรือที่เรียกว่า Cordyceps militaris นะคะ ก็คือเป็นการนำหัวเชื้อถั่งเช่าอะค่ะ มาเพาะเลี้ยงในขวดแก้ว ด้วยวัตถุดิบที่มีคุณภาพจากธรรมชาติ ไม่ใช้สารเคมี โดยเราจะเพาะเลี้ยงในห้องปลอดเชื้อระบบปิดนะคะ โดยมีการควบคุมความชื้น แสงสว่าง และอุณหภูมิที่ 18-22 องศา เพื่อให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโต ที่สำคัญเพื่อให้ได้ถั่งเช่าที่มีคุณภาพดี มีสารสำคัญที่สูง ซึ่งมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับถั่งเช่าในธรรมชาติ หรือที่เรียกว่าถั่งเช่าตัวหนอนค่ะ ถั่งเช่าสีทองของฟาร์มเรานะคะ ก็จะเลี้ยงด้วยวัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติค่ะ อย่างเช่นไข่ไก่นะคะ ข้าว ธัญพืช น้ำตาลทราย เป็นต้นค่ะ ซึ่งฟาร์มเรานะคะจะไม่ใช้หนอนดักแด้ค่ะ เพราะเราอยากให้ผู้ที่ทานมังสวิรัตินะคะ สามารถทานเห็ดถั่งเช่าสีทองได้ค่ะ ระยะเวลาในการเลี้ยงนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่การขยายหัวเชื้อนะคะ จนถึงขั้นตอนการเก็บเกี่ยวก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ 80 วันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือเราจะต้องนำหัวเชื้อที่ได้มาตรฐานนะคะ มาทำการขยายหัวเชื้อในอาหารเหลว หลังจากนั้นเราก็จะเตรียมอาหารเพาะเลี้ยงนะคะ แล้วเราก็จะนำหัวเชื้อนะคะ มาเทในอาหารแข็ง หลังจากนั้นก็มาบ่มในที่มืดเป็นเวลา 10 วัน พอครบ 10 วันก็จะนำไปให้แสงอะค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการควบคุมอุณหภูมิ ความชื้นและแสงสว่างตลอดค่ะ แล้วมันก็จะเจริญเติบโตงอกไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเลี้ยงไปจนครบประมาณ 80 วันนะคะ แล้วถึงจะทำการเก็บเกี่ยว
อันนี้จะเป็น 4 สัปดาห์นะคะ น้องเขาก็จะเริ่มโตขึ้นเยอะ อีก 1 เดือนก็จะทำการเก็บเกี่ยวได้ค่ะ
แล้วเราก็จะนำมาอบแห้งนะคะ อันนี้คือเห็ดถั่งเช่าสีทองที่อบแห้งเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับทุนในการเพาะเลี้ยงนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายหลักๆเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของการกั้นห้อง การทำไฟ อุปกรณ์ที่สำคัญนะคะ ก็จะคือ 1 มีหม้อนึ่งแรงดันสูง ตู้อบลมร้อน ตู้ปลอดเชื้อเป็นต้นค่ะ คือจริงๆแล้วถ้าเกษตรกรอยากเพาะเลี้ยงถั่งเช่านะคะ เราสามารถให้คำปรึกษาได้
ช่วงหน้าเรามาดูกันว่าเจ้าเห็ดถั่งเช่าสีทองนี้ เอาไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อะไรได้บ้าง พักสักครู่ค่ะ
รุ่งพรุ่งนี้เพื่อชีวิตรุ่งอรุณไรนาสวนมีวันดีที่นี้เสมอ ถ้าใจไม่ท้อต้องผ่านได้สิเพื่อนเกลอหุยเล่เล่หุยรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณ
ในวันที่สถานการณ์โควิด-19 กำลังระบาด เราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อนโควิด-19 ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สามารถตรวจเองได้ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
Live an excellent life.
ทางบริษัทเองได้มีการบริจาคนะครับชุดตรวจ ATK ที่เรานำเข้ายี่ห้อ Standard Q นะฮะให้กับหน่วยงานต่างๆนะครับทั้งภาครัฐ มูลนิธิ แล้วก็ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสังคมนะฮะเพื่อที่จะนำชุดตรวจที่ได้คุณภาพและมาตรฐานเนี่ยไปกระจายแล้วก็มีการตรวจให้กับประชาชนได้อย่างทั่วถึงนะครับซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมหลักที่ทางบริษัททำ
การเป็นผู้ให้นะคะยิ่งให้ยิ่งได้เราคิดอย่างนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยช่วง New Normal เนี่ยเรามีอาการสงสัยนะคะหรือว่าไป close contact ก็ควรจะต้องอาจจะต้องเก็บกักตัวเองก่อนนะคะแล้วก็หยิบ ATK ดีๆอย่างเงี้ยแหละค่ะมาใช้ก่อนนะคะเมื่อใช้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเน็กอยู่แต่เราเป็นกลุ่มเสี่ยงเราก็ควรจะต้องกักตัวเองก่อนสัก 2-3 วันนะคะโดยเฉพาะครอบครัวที่มีผู้สูงอายุอยู่ด้วยนะคะ
ต้องขอขอบคุณบริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัดที่ได้บริจาคชุดตรวจ Standard Q COVID-19 Antigen Home Test จำนวน 2,000 ชุดทดสอบให้กับทางวิทยาเขต ซึ่งเป็นประโยชน์กับวิทยาเขตเป็นอย่างมาก ในการที่จะนำไปใช้ใน ศูนย์กักกัน โควิด ที่วิทยาเขตร่วมกับทางจังหวัดนครปฐมก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัดอีกครั้งหนึ่ง
เนื่องจากว่าในการจัดกิจกรรมณขณะนี้นะครับจะต้องมีการตรวจ ATK ทุกครั้งเพื่อเป็นการคัดกรอง ก็ต้องขอขอบคุณบริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัดอีกครั้งหนึ่ง
สถานพยาบาลของเรานะคะได้ขออนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะให้สามารถลงผลตรวจลงในแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะคะชุดตรวจ Standard Q COVID นะคะ 19 Antigen Home Test นะคะเป็นชุดตรวจที่ได้รับมาตรฐานซึ่งท่านที่มาตรวจมั่นใจได้นะคะว่า ผลตรวจของท่านแม่นยำนะคะในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
รุ่งพรุ่งนี้เพื่อชีวิตรุ่งอรุณไรนาสวนมีวันดีที่นี้เสมอ ถ้าใจไม่ท้อต้องผ่านได้สิเพื่อนเกลอหุยเล่เล่หุยรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณ
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลาน ปราจีนบุรี
BlueScope Zacs ได้มาตรฐานระดับโลก
หุยเล่เล่หุยรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณ
บริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัด ช่วงที่แล้วค่ะเราได้เห็นรูปร่างหน้าตาของเห็ดถั่งเช่าสีทองกันไปแล้วนะคะช่วงนี้เรามาดูผลิตภัณฑ์ที่ได้จากเห็ดถั่งเช่าสีทองกันบ้างค่ะว่ามีอะไรบ้างและมีสรรพคุณในการบำรุงร่างกายอย่างไรค่ะ คุณลัดดาพรแซ่เฮงเภสัชกรแพทย์แผนไทยเป็นผู้ที่ได้รับใบประกอบวิชาชีพได้วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ถั่งเช่าสีทองร่วมกับสมุนไพรอื่นๆมากกว่า 4 ปีแล้วและมีผลิตภัณฑ์บำรุงร่างกายที่สกัดมาจากถั่งเช่าสีทองหลากหลายรูปแบบเช่นแคปซูลชาอบแห้งเครื่องดื่มน้ำถั่งเช่าสกัดแบบ sterilize อีกทั้งเวชสำอางอย่างเซรั่มและสบู่ค่ะ
นอกจากฟาร์มถั่งเช่าสิงโกเรานะคะจะเพาะเลี้ยงถั่งเช่าแล้วเนี่ยค่ะเราก็ได้นำถั่งเช่ามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะอย่างเช่นถั่งเช่าบวกโสมนะคะเป็นแคปซูลแล้วก็ชาถั่งเช่านะคะแล้วก็เป็นน้ำถั่งเช่าสกัดเข้มข้นนะคะ รวมไปถึง เวชสำอางก็อย่างเช่น เซรั่มนะคะแล้วก็สบู่ถั่งเช่าเป็นต้นค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นน้ำถั่งเช่าสกัดเข้มข้นแบบ sterilize นะคะของฟาร์มเราก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3สูตรอันนี้จะเป็นสูตรเนื้อลูกสำรองและหญ้าหวานนะคะส่วนสูตรที่2นะคะจะเป็นสูตรเตยหอมนะคะเตยหอมเนี่ยจะมีรสเย็นหอมดื่มได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ แต่คนที่แพ้เห็ดอะค่ะไม่สามารถที่จะทานได้ สูตรที่3นะคะสูตรนี้จะเป็นน้ำผึ้งป่าหญ้าหวานค่ะจะเหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะคะเพราะเราใช้ความหวานที่มาจากธรรมชาติและก็พลังงาน0แคลอรี่ค่ะอันนี้นะคะก็คือจะเป็นถั่งเช่า ชนิดแคปซูลบวกโสมอะค่ะสูตรนี้นะคะจะเป็นถั่งเช่าสูตรชายค่ะซึ่งมีส่วนผสมของกระชายดำแล้วก็หอยนางรมนะคะอันนี้คือเซรั่มถั่งเช่านะคะจะซึมซาบเร็วนะคะไม่เหนียวเหนอะหนะที่ผิวค่ะทาแล้วรู้สึกว่าสบายผิวค่ะเซรั่มตัวนี้จะเป็นการผสมผสานระหว่างถั่งเช่าหิมะและถั่งเช่าสีทองค่ะซึ่งเป็นการนำสารสกัดอะค่ะไปส่งไปที่ประเทศเกาหลีเพื่อสกัดสารสำคัญออกมาอันนี้นะคะจะเป็นชาถั่งเช่าสีทองแท้ 100% นะคะการดื่มชาถั่งเช่านะคะก็จะนิยมดื่มในช่วงตอนเช้านะคะรสชาติของเขานะคะก็คือจะเป็นรสจืดหอมค่ะแล้วก็มีหวานนิดๆดื่มง่ายชงง่ายนะคะแล้วก็ดีต่อสุขภาพค่ะข้อแนะนำนะคะไม่ควรที่จะทานถั่งเช่าตลอดทั้งวันนะคะเพราะอาจจะมีสารสำคัญเยอะมากเกินไป นะคะ แนะนำให้ดื่มน้ำเปล่าตามด้วยค่ะ
สำหรับใครที่รักสุขภาพนะคะชัดเชื่อว่าต้องมีติดบ้านไว้เลยล่ะค่ะเพราะนอกจากจะดื่มง่ายนะคะยังได้สุขภาพที่ดีด้วยมีสรรพคุณในการบำรุงร่างกายเป็นที่ต้องการของตลาดขายได้กำไรดีเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้ได้เลยล่ะค่ะสำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าสีทองวันนี้ชัดเชื่อว่าได้รับความรู้กันไปเต็มๆเลยล่ะค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้นะคะผ่านทาง Facebook รวมไปถึงทาง YouTube Channel รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนและทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รายละเอียดตามที่ขึ้นหน้าจอเลยค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมง 10 นาทีทางช่อง 5 กดหมายเลข 5 แห่งนี้นะคะวันนี้ชัดและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ